จะเป็นอย่างไรถ้าดิฉันบอกคุณว่าเหตุผลที่คุณรู้สึกเชื่องช้าลง ไม่สดใส หรือมั่นใจน้อยลงในช่วงนี้ อาจมีต้นตอมาจากสิ่งที่เรียบง่าย และถูกมองข้ามอย่างความเป็นกรดในร่างกายของคุณ และเบกกิ้งโซดาเพียง1ช้อนชา ใช่แล้ว หมานอันเดียวกับที่วางอยู่อย่างเงียบๆในตู้ครัวของคุณ อาจเป็นกุญแจที่ขาดหายไปในการฟื้นฟูความเปล่งปลั่ง การไหลเวียนโลหิตและแม้กระทั่งความมั่นใจในเรื่องบนเตียงของคุณหลังอายุ 60 ปี นี่ไม่ใช่ทฤษฎี แต่นี่คือวิทยาศาสตร์ที่ผู้สูงวัยจำนวนมากไม่เคยได้รับรู้มาก่อน ดิฉันชื่อดร.พิมโลดาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านสุขภาพของบุรุษและสตรีด้วยประสบการณ์ทางคลินิกกว่า 3 ทศวรรษในการช่วยให้ชายและหญิงได้ค้นพบความแข็งแรง ความชัดเจน และพลังงานของพวกเขากลับคืนมาอีกครั้ง โดยไม่มีลูกเล่นและไม่มีความละอายใจ ดิฉันได้เห็นสิ่งที่ได้ผลอย่างแท้จริง และบ่อยครั้งที่มันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่เรียบง่ายที่สุด นี่คือความจริงที่น่าประหลาดใจ เบกกิ้งโซดาไม่ได้เป็นเพียงสารทำความสะอาดในครัวเรือน หากใช้อย่างถูกวิธี มันสามารถช่วยสนับสนุนการไหลเวียนของเลือด เพิ่มการส่งออกซิเจน ปรับปรุงการทำงานของกล้ามเนื้อ และแม้กระทั่งช่วยขจัดสิ่งอุดตันในหลอดเลือดขนาดเล็กที่ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะที่สำคัญที่สุดของคุณ รวมถึงอวัยวะที่รับผิดชอบสมรรถภาพทางเพศด้วย คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความเชื่อมโยงนี้มีอยู่จริง ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้เบกกิ้งโซดาอย่างปลอดภัยเพื่อสนับสนุนพลังงาน ความเปล่งปลั่ง และสุขภาพในเรื่องส่วนตัวของคุณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่มีเนื้อหาไร้สาระ มีแต่ทางออกที่แท้จริงที่เสริมสร้างพลังให้คุณจากภายในสู่ภายนอก และถ้าคุณอยู่กับดิฉันจนจบ ดิฉันจะให้แนวทางปฏิบัติง่ายๆ 7 วันที่คนไข้สูงวัยของดิฉันเรียกว่าโอกาสครั้งที่2ใน1ช้อนชา ก่อนที่เราจะเริ่มกัน หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิก ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด กดปุ่มนั้นและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่จะช่วยให้คุณยังคงมีชีวิตชีวาหลังอายุ 60 ปี และถ้าข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์ 1 ในความคิดเห็น ถ้าไม่พิมพ์ 0 ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ดิฉันบริการคุณได้ดียิ่งขึ้น มาเริ่มกันที่ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยพูดถึงทำไมผู้สูงวัยจำนวนมากจึงเริ่มสูญเสียความเปล่งปลั่งพลังงาน และความมั่นใจตามธรรมชาติไปหลังอายุ 60 ปี มันไม่ใช่แค่ความชราเท่านั้น แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณต่างหากที่สำคัญที่สุด และการทำความเข้าใจสิ่งนี้คือขั้นตอนแรกในการได้ทุกอย่างกลับคืนมา เหตุผลที่ร่างกายของผู้สูงวัยสูญเสีย ความเปล่งปลั่งหลังอายุ 60 ปี ดิฉันได้นั่งคุยกับชาย และหญิงสูง วัยหลายร้อย คนที่ถามคำถามเดียวกันกับดิฉันอย่างเงียบๆว่าทำไม ฉันถึงรู้สึกเหมือนสูญเสียประกายในตัวเองไป มันไม่ใช่เรื่องของความหลงตัวเอง แต่มันคือความปรารถนาอันลึกซึ้งของมนุษย์ที่จะรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ที่จะมองกระจกแล้วเห็นความมีชีวิตชีวา ไม่ใช่ความเหนื่อยล้าหลังอายุ 60 ปี หลายคนสังเกตเห็นว่าผิวของพวกเขาดูหมองคล้ำลง พลังงานลดลงเร็วขึ้น และความมั่นใจในร่างกายของพวกเขาก็ค่อยๆจางหายไป คนส่วนใหญ่โทษว่าเป็นเพราะอายุ แต่ตัวการที่แท้จริงมักจะเป็นสิ่งอื่น สภาพแวดล้อมภายในร่างกายของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไป มีความเป็นกรดมากขึ้น มีการอักเสบและเต็มไปด้วยของเสียที่ร่างกายไม่สามารถกำจัดออกไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพอีกต่อไป เมื่อไตทำงานช้าลงและเลือดข้นขึ้น สารพิษจะตกค้างอยู่นานขึ้น การไหลเวียนโลหิตอ่อนแอและทีละเล็กทีละน้อย ความเปล่งปลั่งจากภายในนั้นก็หรี่ลงดิฉันจำคนไข้คนหนึ่งชื่อแฮโรดอายุ 67 ปีเขาบอกดิฉันว่าเขาเคยรู้สึกมีพลังในตอนเช้า กระฉับกระเฉงแข็งแรง พร้อมที่จะเผชิญโลก แต่ช่วงหลังมานี้แม้จะนอน 8 ชั่วโมง เขาก็ยังรู้สึกเฉื่อยชา ผิวของเขาดูเหนื่อยล้า แรงจูงใจของเขาลดลง แพทย์บอกเขาว่าทุกอย่างเป็นปกติ แต่ลึกๆแล้วเขารู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ความจริงก็คือร่างกายของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานภายใต้การสะสมของสารพิษอย่างช้าๆ เป็นเวลาหลายปี ร่างกายต้องการความช่วยเหลือในการฟื้นฟูสมดุล และบางครั้งความช่วยเหลือนั้นก็มาจากที่ที่ไม่คาดคิดที่สุด และนั่นนำเราไปสู่สิ่งที่เรียบง่าย ถูกมองข้ามและทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ นั่นคือเบกกิ้งโซดา เพราะเมื่อคุณเข้าใจว่ามันช่วยฟื้นฟูเคมีตามธรรมชาติของร่างกายคุณได้อย่างไร คุณจะไม่มีวันมองมันเหมือนเดิมอีกต่อไป 2. วิทยาศาสตร์ของเบกกิ้งโซดาและค่า pH ของร่างกายคุณ เมื่อดิฉันอธิบายให้คนไข้ฟังครั้งแรกว่าเบกกิ้งโซดาทำงานอย่างไรในร่างกาย ดวงตาของพวกเขามักจะเบิกกว้าง ด้วยความไม่เชื่อ เดี๋ยวนะคะผงสีขาวที่ผมใช้แปรงฟันนั้นหรอ พวกเขาถามใช่เลยค่ะ อันนั้นแหละคุณจะเห็นว่าภายใต้การใช้งานในชีวิตประจำวันทั้งหมดที่เรารู้จัก ตั้งแต่การดับกลิ่นในตู้เย็นไปจนถึงการทำให้ฟันขาวขึ้น จริงๆ แล้วเบกกิ้งโซดาเป็นสารสร้างด่างตามธรรมชาติ นั่นหมายความว่ามันช่วยปรับสภาพกรดส่วนเกินในร่างกายให้เป็นกลาง ค่อยๆ เปลี่ยนเคมีภายในของคุณกลับสู่สมดุล และสำหรับคนที่มีอายุเกิน 60 ปี สมดุลนั้นสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลต่อความรู้สึกของคุณได้ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายมักจะเอนเอียงไปทางสภาวะที่เป็นกรดมากขึ้น ความเป็นกรดที่ซ่อนอยู่นี้สามารถบั่นทอนพลังงานของคุณอย่างเงียบๆทำให้ข้อต่อของคุณแข็งขึ้นทำให้ผิวของคุณหมองคล้ำ และทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณทำงานช้าลง มันเหมือนกับหมอกที่ปกคลุมทุกสิ่ง แต่เมื่อเราใช้เบกกิ้งโซดาอย่างถูกวิธี มันจะทำหน้าที่เหมือนสายลมอ่อนๆที่พัดหมอกนั้นออกไปเลือดจะไหลเวียนได้อิสระขึ้นเล็กน้อยออกซิเจนเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและการอักเสบจะเริ่มบรรเทาลงดิฉันจำสุภาพบุรุษคนหนึ่งชื่อเรยมอนได้เขาเริ่มทำกิจวัตรง่ายๆ กับเบกกิ้งโซดาและบอกกับดิฉันว่าเหมือนผมได้ประกายในตัวเองกลับมานิดหน่อยตอนนี้อย่าเข้าใจผิดนะคะมันไม่ใช่ผงวิเศษแต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเมื่อใช้อย่างระมัดระวังและมันวางรากฐานสำหรับสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นคือการไหลเวียนโลหิตของคุณเพราะหากไม่มีการไหลเวียนของเลือดที่แข็งแรงและสม่ำเสมอ แม้แต่นิสัยที่ดีที่สุดก็ยังไร้ผลดังนั้นเรามาดูกันว่าส่วนผสมเล็กๆนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูระบบที่สำคัญที่สุดระบบหนึ่งของร่างกายคุณได้อย่างไร เบกกิ้งโซดาและการไหลเวียนโลหิตความเชื่อมโยงของการไหลเวียนหากมีสิ่งหนึ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้หลังจากปฏิบัติงานด้านสุขภาพของบุรุษมานานหลายทศวรรษนั่นคือการไหลเวียนโลหิตคือทุกสิ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจหรือหลอดเลือดแดงแต่มันคือการที่ชีวิตไปถึงทุกซอกทุกมุมของร่างกายคุณทว่าหลังอายุ 60 ปี ผู้ชายจำนวนมากเริ่มรู้สึกเย็นที่มือและเท้าสังเกตเห็นว่าแผลหายช้าลงมีความเหนื่อยล้ามากขึ้นแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องบนเตียงทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณว่าเลือดไม่ได้ไหลเวียนเหมือนที่เคยเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันเสียใจคือบ่อยครั้งที่สิ่งนี้ถูกมองข้ามไปว่าเป็นเพียงความชราทั้งที่ในความเป็นจริงร่างกายของคุณอาจกำลังร้องขอการไหลเวียนที่ดีขึ้น นี่คือจุดที่เบกกิ้งโซดากลายเป็นมากกว่าส่วนผสมในครัวมันกลายเป็นพันธมิตรของระบบไหลเวียนโลหิตการศึกษาต่างๆได้แสดงให้เห็นว่าเมื่อรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมเบกกิ้งโซดาสามารถช่วยให้หลอดเลือดคลายตัวและสนับสนุนการผลิตไนตริกออกไซด์ ซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดมันทำหน้าที่เกือบเหมือนน้ำยาทำความสะอาดภายในที่อ่อนโยน ช่วยสนับสนุนเส้นทางที่เลือดของคุณต้องการเพื่อหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อสมองผิวหนังและใช่ค่ะแม้กระทั่งอวัยวะเพศของคุณดิฉันมีคนไข้ชื่อจอดอายุ 71 ปีเขามาด้วยความหงุดหงิดจากแขนขาที่เย็นและพลังงานต่ำภายใน1สัปดาห์หลังจากเพิ่มกิจวัตรเบกกิ้งโซดาพื้นฐานเข้าไปเขาพูดว่าเหมือนมีคนเปิดก๊อกน้ำอีกครั้งมันไม่ใช่มนต์วิเศษมันคือเคมี และมันเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผงถ่อมตัวนี้สนับสนุนรากฐานที่สำคัญของพลังชีวิตของคุณอย่างเงียบๆแต่การไหลเวียนของเลือดที่แข็งแกร่งไม่ได้เป็นเพียงแค่การรู้สึกอุ่นขึ้นหรือตื่นตัวมากขึ้นเท่านั้นมันยังมีบทบาทสำคัญในสมรรถภาพความอดทนและความมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ส่วนตัวที่สุดในชีวิตของคุณและนั่นคือสิ่งที่เราจะค้นพบกันต่อไปซึ่ง เบกกิ้งโซดาและสมรรถภาพของกล้ามเนื้อหลังอายุ 60 ปี มี ความคับข้องใจอย่างเงียบๆที่เกิดขึ้นเมื่อร่างกายของคุณไม่ตอบสนองเหมือนที่เคยเป็นดิฉันได้ยินเรื่องนี้ตลอดเวลาผู้ชายบอกดิฉันว่าหมอครับผมทำทุกอย่างถูกต้องแล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกเหนื่อยหลังจากออกแรงเพียงเล็กน้อย และสิ่งที่พวกเขากำลังอธิบายนั้นไม่ใช่ความเกียจคร้านหรือการขาดวินัยแต่มันคือการสะสมของกรดตามธรรมชาติในกล้ามเนื้อที่แก่ชรานเมื่อเราอายุมากขึ้นแม้แต่กิจกรรมที่ง่ายที่สุดก็สามารถทำให้กล้ามเนื้อของเราปวดเมื่อยตึงและฟื้นตัวช้าได้ นั่นคือที่ที่เบกกิ้งโซดาเข้ามาในฐานะผู้สนับสนุนที่ไม่น่าเชื่อแต่ได้ผลเบกกิ้งโซดามีความสามารถพิเศษในการ buffer กรดแลคติกซึ่งเป็นสารที่สะสมในกล้ามเนื้อของคุณเมื่ออยู่ภายใต้ความเครียดเมื่อกรดนั้นยังคงอยู่คุณจะรู้สึกเหนื่อยล้าเร็วขึ้นแต่เมื่อมันถูกทำให้เป็นกลางกล้ามเนื้อของคุณจะทำงานได้สะอาดขึ้นนานขึ้นและฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นดิฉันจำเจมได้เขาเป็นนักดับเพลิงเกษียณอายุในช่วงปลาย 60 เขายังคงชอบเดินทุกเช้าแต่เมื่อถึงครึ่งทางขาของเขาก็จะเป็นตะคริว เราได้เพิ่มเบกกิ้งโซดาในปริมาณเล็กน้อยเข้าไปในกิจวัตรตอนเช้าของเขา 2-3 วันต่อมาเขาบอกดิฉันว่าผมเดินได้ครบรอบสวนสาธารณะเลยไม่มีตะคริวเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนชัยชนะเล็กๆน้อยๆแบบนั้นแหละที่ฟื้นฟูความมั่นใจของคุณไม่ใช่แค่ในร่างกายของคุณแต่ในชีวิตของคุณเองและในขณะที่การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อที่ดีขึ้นเป็นเพราะอย่างหนึ่งยังมีบางสิ่งที่ลึกซึ่งยิ่งกว่าที่เบกกิ้งโซดาสามารถสนับสนุนได้บางสิ่งที่ชายสูงวัยไม่ค่อยพูดถึงแต่กังวลอย่างเงียบๆทุกวัน เรามาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเบกกิ้งโซดาช่วยฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดไปยังส่วนที่สำคัญและเปราะบางที่สุดส่วนหนึ่งของร่างกายคุณกัน เบกกิ้งโซดาและความชัดเจนทางความคิดความเชื่อมโยงของความสดใสในสมอง มีช่วงเวลาหนึ่งที่คนไข้ของดิฉันหลายคนอธิบายและดิฉันเองก็เคยรู้สึกเช่นกันคุณเดินเข้าไปในห้องแล้วลืมว่าทำไมคุณหานึกคำที่อยู่แค่ปลายลิ้นไม่ออกคุณตื่นขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ถูกปัดทิ้งไปว่าเป็นแค่การแก่ตัวลง แต่ลึกๆแล้วมันทิ้งรอยแผลไว้มันบั่นทอนความมั่นใจของคุณดิฉันมีคนไข้ชื่อเลนเนิร์ดเป็นครูเกษียณอายุเขาเคยบอกดิฉันว่าผมเคยรู้สึกเฉียบแหลมเหมือนกับว่าผมสามารถรับมือกับอะไรก็ได้ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกำลังเดินฝ่าสายหมอกสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คืออาการสมองตื้อและความเหนื่อยล้ามักเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเลือดของคุณและเลือดนั้นหล่อเลี้ยงสมองของคุณได้ดีเพียงใดเมื่อค่า pH ภายในของคุณไม่สมดุลเมื่อเลือดของคุณหนืดและเป็นกรดสมองของคุณต้องรับผลกระทบ นั่นคือที่ที่เบกกิ้งโซดาเริ่มเปล่งประกาย ด้วยการสนับสนุนสภาพแวดล้อมที่เป็นด่างมากขึ้นในร่างกายของคุณอย่างอ่อนโยน เบกกิ้งโซดาช่วยให้เลือดของคุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้น ส่งออกซิเจนและสารอาหารไปยังที่ที่ต้องการมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองของคุณผลลัพธ์คือคุณอาจเริ่มรู้สึกปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อย มั่นคงขึ้นเล็กน้อย มีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น เลนเนิร์ดเรียกมันว่าการคลี่คลายของหมอกความชัดเจนแบบนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความจำเท่านั้น แต่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณ บทสนทนาของคุณ และเมื่อจิตใจของคุณรู้สึกตื่นตัวอีกครั้ง ส่วนที่เหลือของคุณก็จะเริ่มตามมาแต่จะเป็นอย่างไรถ้าดิฉันบอกคุณว่ายาแก้ง่ายๆ แต่ประมาณยาชนิดเดียวกันนี้ยังสามารถสนับสนุนกลุ่มกล้ามเนื้อที่ถูกมองข้ามมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในร่างกายของคุณ ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการควบคุมความแข็งแรง และแม้กระทั่งสุขภาพทางเพศ เรามาสำรวจสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยคิดจะฝึกฝน แต่ควรจะทำกัน โลก เบกกิ้งโซดาสามารถช่วยให้หลอดเลือดที่อวัยวะเพศชายไม่อุดตันได้อย่างไร นี่คือส่วนที่ทำให้ผู้ชายหลายคนเอนตัวเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิด และก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ความมั่นใจทางเพศไม่ได้จางหายไปตามอายุเท่านั้น แต่มันถูกฝังอยู่ภายใต้ชั้นของความคับข้องใจ ความละอายใจ และความเงียบงัน ดี ฉันมีคนไข้สูงวัยจำนวนนับ ไม่ถ้วนที่มาหาดิฉัน และกระซิบว่าผมไม่รู้สึกเหมือนเป็นตัวเองอีกแล้วตรงส่วนนั้น สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ คือการต่อสู้ของพวกเขามักเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยกว่า และเกี่ยวข้องกับการไหลเวียนของเลือดมากกว่า ใช่ค่ะ ปัญหาที่แท้จริงคือหลอดเลือดขนาดเล็กที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศชาย ที่ดิฉันมักเรียกว่าหลอดเลือดที่อวัยวะเพศชาย ได้ตีบแคบลง อักเสบหรืออุดตันเมื่อเวลาผ่านไป ตอนนี้นี่คือจุดที่เบกกิ้งโซดาพิสูจน์ คุณค่าของมันในการสนทนานี้ มันช่วยปรับปรุงการไหลเวียนโดยการลดความเป็นกรดและบรรเทาการอักเสบในหลอดเลือด และเมื่อเคมีภายในของคุณสมดุลมากขึ้น เลือดจะไหลเวียนได้อย่างอิสระมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไปยังสมองหรือกล้ามเนื้อของคุณ แต่ไปยังส่วนที่ใกล้ชิดที่สุดของร่างกายคุณด้วย คนไข้คนหนึ่งของดิฉัน วอนเตอร์ อายุ 72 ปี พูดได้ดีที่สุดมันไม่ได้ช่วยแค่สมรรถภาพของผม แต่มันทำให้ผมได้ศักดิศรีของผมกลับคืนมา นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ค่อยพูดถึง แต่สมควรได้รับอย่างสุดซึ้ง เมื่อใช้อย่างถูกวิธี เบกกิ้งโซดาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของทางออกที่ใหญ่ขึ้น ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับส่วนต่างๆ ในชีวิตของคุณที่อาจรู้สึกว่าสูญหายไปอย่างเงียบๆ แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องของปาฏิหาริย์แต่เป็นการให้สิ่งที่ร่างกายของคุณต้องการเพื่อทำงานอย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้ง และตอนนี้ที่เราได้พูดถึงสิ่งที่เบกกิ้งโซดาสามารถทำได้ภายในร่างกายของคุณแล้ว ให้ดิฉันแสดงให้คุณเห็นถึงวิธีการใช้งานจริงอย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และด้วยความเคารพที่มันสมควรได้รับเช วิธีใช้เบกกิ้งโซดาอย่างปลอดภัย วิธีการใช้ภายในและภายนอก ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าเบกกิ้งโซดาสามารถทำอะไรได้บ้างกับการไหลเวียนโลหิต พลังงาน และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ใกล้ชิดของคุณ ขั้นตอนต่อไปคือการรู้วิธีใช้อย่างปลอดภัย เพราะนี่คือความจริงเช่นเดียวกับเครื่องมือที่ทรงพลังอื่นๆมันสามารถช่วยหรือทำร้ายได้ขึ้นอยู่กับว่ามันถูกจัดการอย่างไร ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดิฉันเห็นผู้ชายกระโดดเข้ามาเร็วเกินไปใช้มากเกินไปหรือใช้ผิดวิธี และพวกเขาก็ลงเอยด้วยความท้อแท้ หรือที่แย่กว่านั้นคือรู้สึกไม่สบายตัว ดังนั้นให้ดิฉันบอกคุณในสิ่งที่ดิฉันบอกคนไข้ของดิฉันเอง คุณไม่จำเป็นต้องทำมากเกินไป ในความเป็นจริงแล้ว น้อยกว่ามักจะดีกว่า การผสมง่ายๆ แค่เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาคน ในน้ำอุณหภูมิห้อง1แก้ว ดื่มตอนท้องว่าง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็มักจะเพียงพอที่จะเริ่มฟื้นฟูสมดุลภายในร่างกายของคุณ ดิฉันเห็นผู้ชายกลับมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา บอกว่าการย่อยอาหารของพวกเขาดีขึ้น ผิวดูสุขภาพดีขึ้น และพวกเขารู้สึกเบาสบายในร่างกายของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องน่าทึ่ง แต่มันละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังสำหรับคนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการบวมหรือข้อติด การแช่เท้าในน้ำอุ่นผสมเบกกิ้งโซดาก่อนนอน สามารถช่วยคลายความตึงเครียด และช่วยให้ร่างกายขับสารพิษผ่านผิวหนังได้ ดิฉันยังเคยแนะนำให้พอกหน้าด้วยเบกกิ้งโซดาอย่างอ่อนโยน ให้กับคนไข้บางรายที่ผิวสูญเสียความกระจ่างใส พวกเขาทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงหลังจากใช้เพียง1หรือ2ครั้ง แต่ในขณะที่การใช้งานเหล่านี้มีประโยชน์อย่างเหลือเชื่อ สูชั้นนี มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อทำด้วยความระมัดระวัง และมีข้อผิดพลาดที่สามารถทำลายประโยชน์ทั้งหมดได้อย่างเงียบๆดังนั้นก่อนที่คุณจะเริ่ม เรามาพูดถึงสิ่งที่ไม่ควรทำและวิธีหลีกเลี่ยงกับดักเงียบที่หลายคนตกลงไป ABR ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงกับเบกกิ้งโซดา หนึ่งในสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดที่ดิฉันเห็นในคลินิกของดิฉันคือเมื่อมีคนลองทำอะไรที่มีแนวโน้มดีอย่างเบกกิ้งโซดาแต่ใช้มันผิดวิธีและลงเอยด้วยการคิดว่ามันไม่ได้ผลหรือแย่กว่านั้นคือมันทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงและดิฉันก็ไม่โทษพวกเขานะคะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้สมุนไพรธรรมชาติอย่างมีความรับผิดชอบ พวกเขาถูกบอกให้หลีกเลี่ยงมันไปเลย หรือไม่ก็ให้ทุ่มเทเต็มที่โดยไม่เข้าใจถึงความสมดุลระหว่างนั้น แต่กับเบกกิ้งโซดาความสมดุลคือทุกสิ่ง ข้อผิดพลาดแรกที่ดิฉันเห็นคือการใช้มากเกินไปเพียงเพราะน้อยๆช่วยได้ไม่ได้หมายความว่ามากขึ้นจะดีกว่า การใช้มากเกินไปบ่อยเกินไปอาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เพิ่มระดับโซเดียมหรือแม้กระทั่งเป็นภาระต่อไตของคุณหากคุณมีปัญหาพื้นฐานอยู่แล้ว ดิฉันเคยมีคนไข้ชื่อโรเบิร์ต เขาเริ่มใช้มันทุกเช้าและเย็น เขาเจตนาดี แต่ไม่นานเขาก็เริ่มมีอาการท้องอืดและเหนื่อยล้า เราลดปริมาณลง และภายในไม่กี่วัน เขาก็กลับมารู้สึกดีกว่าเดิม ข้อผิดพลาดทั่วไปอีกอย่างคือการไม่หยุดพักร่างกายของคุณไม่ต้องการการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง มันต้องการการสนับสนุนเป็นระลอก นั่นคือเหตุผลที่ดิฉัน มักจะแนะนำให้ใช้เบกกิ้งโซดา 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ ไม่ใช่ทุกวันตลอดไป และหากคุณกำลังทานยา โดยเฉพาะยาความดันโลหิตหรือโรคไต คุณต้องปรึกษาแพทย์ก่อนคำว่าธรรมชาติ ไม่ได้หมายความว่าปราศจากความเสี่ยงมันหมายถึงการให้ความเคารพ แต่เมื่อทำอย่างถูกวิธี ส่วนผสมง่ายๆนี้จะกลายเป็นพันธมิตรที่เงียบสงบในกิจวัตรประจำวันของคุณ และสำหรับผู้ที่พร้อมจะก้าวไปอีกขั้น ดิฉันได้รวบรวมสิ่งพิเศษอย่างแท้จริงไว้ด้วยกัน นั่นคือแนวทางปฏิบัติ 7 วันที่คนไข้ของดิฉันชื่นชอบ เพราะมันง่ายอ่อนโยนและได้ผลจริง ให้ดิฉันอธิบายให้คุณฟัง แนวทางปฏิบัติยามเช้าเพื่อความเปล่งปลั่งและความมั่นใจใน 7 วัน บางครั้งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็มาจากการกระทำที่เล็กที่สุดและสม่ำเสมอที่สุด ดิฉันเคยเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังเกิดขึ้น ไม่ใช่จากการยกเครื่องครั้งใหญ่ แต่ผ่านทางเลือกประจำวันที่เรียบง่ายที่สร้างแรงผลักดันไปเรื่อยๆ นั่นคือเหตุผลที่ดิฉันสร้างแนวทางปฏิบัติ 7 วันนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ในฐานะกฎที่เคร่งครัด แต่เป็นจังหวะที่อ่อนโยน เป็นสิ่งที่คนไข้ของดิฉัน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวัย 60 และ 70 สามารถปฏิบัติตามได้โดยไม่เครียด และมักจะได้ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ มันเริ่มต้นทุกเช้าด้วยการดูแลตัวเองเล็กน้อย เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาในน้ำ1แก้ว ดื่มก่อนอาหารเช้า ไม่ใช่ทุกวัน แค่ในวันที่กำหนดไว้ เพียงพอที่จะสนับสนุนความเป็นด่าง โดยไม่ทำให้ระบบร่างกายทำงานหนักเกินไป ในวันอื่นๆ เราจะเน้นไปที่การฟื้นฟู การแช่เท้า การล้างหน้า หรือการเคลื่อนไหวเบาๆ ควบคู่ไปกับการหายใจลึกๆ สิ่งที่เรากำลังทำไม่ใช่แค่การสนับสนุนร่างกาย แต่เรากำลังเชิญชวนให้มันจดจำวิธีที่จะรู้สึกดีอีกครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกเบาสบายขึ้น ตื่นตัวมากขึ้น เชื่อมต่อกับจังหวะของตัวเองมากขึ้น หนึ่งในคนไข้เก่าแก่ของดิฉัน เออร์โลนบอกดิฉันว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาตั้งตารอตอนเช้าอีกครั้ง มันทำให้ผมมีบางสิ่งที่พึ่งพาได้ เขากล่าว และประกายนั้นก็เริ่มกลับมา กิจวัตรนี้ไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นการเตือนความจำว่าร่างกายของคุณยังคงรู้วิธีที่จะเยียวยา วิธีที่จะเปล่งประกาย วิธีที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความแข็งแกร่งและสง่างาม แต่แม้แต่กิจวัตรที่ดีที่สุดก็มีความหมายเพียงเล็กน้อย หากเราไม่ปกป้องกรอบความคิดที่อยู่เบื้องหลังมัน และนั่นนำดิฉันไปสู่สิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า บางสิ่งที่ไม่มีวิธีแก้ใดๆ สามารถให้คุณได้ แต่ผู้ชายทุกคนที่มีอายุเกิน 60 ปีต้องการอย่างยิ่งที่จะทวงคืนมา เรามาพูดถึงน้ำหนักที่เงียบงันของความละอายใจ และวิธีที่ปล่อยมันไปในที่สุด 10 คำพูดสุดท้ายจากดอ.
พิมลดา มีบางสิ่งที่ดิฉันหวังว่าผู้ชายทุกคนที่มีอายุเกิน 60 ปีจะได้ยินไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่บ่อยพอที่มันจะซึมซาบเข้าไป ร่างกายของคุณไม่ได้แตกสลาย มันอาจจะช้าลงอ่อนนุ่มลงในบางแห่ง หรือรู้สึกไม่คุ้นเคยในบางครั้ง แต่มันยังคงเป็นของคุณ ยังมีชีวิตอยู่ ยังสามารถมีความสุขความแข็งแกร่ง และใช่ค่ะ การเยียวยาที่แท้จริง ความจริงก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าความชราส่วนใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับการเวลาที่ผ่านไปเท่านั้น แต่มันเกี่ยวกับการสะสมของการอักเสบ ความเครียด ความเงียบ และบ่อยครั้งเกินไป คือความละอายใจ ดิฉันได้นั่งคุยกับคนไข้ที่ใช้เวลาหลายปีซ่อนความรู้สึกของตนเอง ละอายใจกับความใคร่ที่จางหายไป ท้องที่นุ่มขึ้น ความรู้สึกว่าไม่ใช่ผู้ชายคนเดิมที่เคยเป็นแต่สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้ และสิ่งที่ดิฉันพยายามเตือน พวกเขาคือความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่คุณโตเกินกว่าจะมีได้ แต่เป็นสิ่งที่คุณทวงคืนมา และการกระทำเล็กๆน้อยๆ อย่างการตื่นขึ้นมา และควบคุมสุขภาพของคุณด้วย สิ่งที่เรียบง่าย อย่างเบกกิ้งโซดาอาจเป็นประกายที่นำทุกอย่างกลับคืนมา เพราะเมื่อคุณเลือกที่จะดูแลร่างกายของคุณ คุณกำลังบอกมันว่ามันยังคงมีความสำคัญ คุณกำลังพูดว่าฉันยังไม่จบ และดิฉันเชื่อความจริงนั้นด้วยทั้งหมดที่ดิฉันมี คุณยังไม่จบในความเป็นจริง คุณอาจกำลังก้าวเข้าสู่บทที่แข็งแกร่งที่สุด ฉลาดที่สุด และทรงพลังที่สุดของคุณก็เป็นได้ ตอนนี้หากข้อความนี้ได้กระตุ้นบางอย่างในตัวคุณ โปรดอยู่กับดิฉันอีกสักครู่ เพราะดิฉันมีข้อคิดสุดท้ายเป็นเครื่องเตือนใจที่เรียบง่าย ซึ่งอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองร่างกายสุขภาพและอนาคตของคุณนับจากนี้ไป หากข้อความนี้โดนใจคุณหากแม้แต่ส่วนหนึ่ง ส่วนใดทำให้คุณรู้สึกว่าถูกมองเห็น ได้ยิน หรือมีความหวังโปรดใช้เวลาสักครู่ เพื่อกดไลค์วิดีโอนี้แบ่งปันกับคนที่อาจต้องการ และแสดงความคิดเห็นด้านล่าง บอกดิฉันว่าส่วนไหนที่โดนใจคุณมากที่สุด หรือหัวข้อใดที่คุณต้องการให้ดิฉันพูดถึงในครั้งต่อไป เสียงของคุณช่วยให้ชุมชนนี้เติบโต และหากคุณต้องการสนับสนุนภารกิจของดิฉันในการนำคำแนะนำด้านสุขภาพที่ซื่อสัตย์และเสริมสร้างพลังใจมาสู่ผู้สูงวัยมากขึ้น โปรดพิจารณา บริจาคเงินจำนวนเล็กน้อย ทุกการแสดงออกไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ช่วยให้ข้อความนี้ยังคงอยู่ ขอบคุณที่มาอยู่ที่นี่ คุณมีความสำคัญมากกว่าที่คุณคิด